Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย 100% เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Genshin Impact นะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมในการถ่ายรูปนะครับ ก็ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ชื่อกิจกรรมว่าโชคลาภหลากสีนะครับผม วิธีการเริ่มทำกิจกรรมเนี่ยก็ให้เรามาตรงบริเวณ NPC ตัวนี้นะครับผมในเมืองท่าเรือหลี่เย่นะครับให้เรา teleport มาจุดนี้นะแล้วก็กระโดดลงมานะครับ มันจะมีรูปกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้เพื่อรับกล้องมานะครับผมกล้องตัวนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะแบบเป็นลายๆเหมือนผุๆพังๆนะครับผมอันนี้เป็นกล้องที่เราเอาไว้ถ่าย action ใช่ไหมอันนี้เป็นกล้องกิจกรรมนะครับ ก็กดสวมใส่ไปได้เลยนะครับผมหลังจากได้กล้องมาแล้วนะครับผมเราก็มาดูรายละเอียด quest นะครับวิธีการทำ quest นี้ก็คือเราจะมีจำนวนการถ่ายรูปแต่ละวันเนี่ยวันละ 10 ครั้งนะครับผม แล้วในแต่ละวันมันจะบอกเป้าหมายว่าให้เราถ่ายไอเทมที่มีโทนสีเป็นสีอะไร อย่างเช่นวันนี้เป็นสีแดง โทนสีแดงนะครับ ให้เราไปถ่ายไอเทมอะไรก็ได้ที่มีโทนสีแดงนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่นพวกแอปเปิลพวก Sunset Tear อะไรพวกนี้นะครับผมหรือว่าดอกพริกอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายกันเลยนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผม teleport มาตรงบริเวณจุดนี้ก่อนเลยนะครับ หน้าเมืองนี่นะครับผมมอนสตาร์นะ นี่นะครับพอ teleport มาถึงแล้วก็วิ่งขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะมีพวกต้นชมพู่อะไรอยู่แถวนี้นะครับผมเรียกชมพู่นะที่จริงมันเป็นเม็ดอะไรไม่รู้นะครับผม Sunset Tear นี่นะ นี่นะครับก็ให้เรากดกล้องขึ้นมานะครับผม นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีโฟกัสเห็นไหม เมื่อเจอไอเทมที่มีโทนสีแดงแล้วมันก็จะโฟกัสแบบนี้นะครับ ให้เราเล็ง นี่มันก็จะถ่ายแล้วมันก็จะสุ่มนะครับผมสุ่มภาพสีแบบนี้เนี่ยว่าเราจะได้ภาพสีอะไรมา1ใบต่อการถ่าย1ภาพนะครับ วันหนึ่งเราก็จะได้10ครั้งใช่ไหม นี่เราก็ไล่ถ่ายให้หมดเลยครับผม1ไอเทม1เนี่ย1ชิ้นเนี่ยจะถ่ายได้1ใบนะครับผมนี่อันนี้ผมก็สุ่มได้มาเป็นสีแดงชาตินะครับ อันนี้อีกลูกนึง นี่เป็นสีม่วง ตกตรงนี้อีกลูกนึงก็ถ่าย นี่เป็นสีน้ำตาลนะครับผมตรงนี้ก็ซูมเข้าไปนะครับ นี่ก็ถ่ายให้หมดเลยนะครับผม โอเคบริเวณนี้ก็หมดแล้วถ้าเราถ่ายใบเดิมเนี่ยเห็นไหมถ่ายลูกเดิมเนี่ย มันจะไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายเนี่ยเราเคยถ่ายไปแล้วนี่เห็นไหมมันจะขึ้นบอกนะครับว่าไม่ได้แล้ว โอเคนะครับอีกจุดหนึ่งก็ สีแดงที่ผมแนะนำก็เป็นต้นพริกแล้วกันนะครับผมให้ teleport มานี่นะ นี่นะครับผม พอ teleport มาถึงแล้วก็วิ่งมาทางนี้นะครับผม กระโดดลงไปนะครับนี่มันจะมีต้นพริกที่เป็นสีแดงอยู่นะครับผมก็กดถ่ายภาพเนาะ ต้นหนึ่งก็จะมี3ลูกนะครับผม1 2 3นี่ มันก็จะครบแล้วนะครับผมวันนี้หมดแล้วนะครับ10ภาพเนาะที่ผมไปถ่ายมาเราก็กดเข้ามาดูนะครับว่า10ภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยเราได้เป็นอะไรบ้างเนาะนี่อย่างเช่น ผมได้ สีแดงอันนี้มา3นะครับนอกนั้น1 1 1แล้วก็สีม่วงมี4ใบนะครับก็ให้เรา teleport กลับไปที่ NPC นะครับผม นี่นะครับเมื่อเรามี ภาพสีอย่างละ1ใบนะครับ เราก็มากดแลกเปลี่ยนกล่องสมบัตินำโชคนะครับผมตรงนี้นะ นี่ใช้อย่างละ1ใบในการแลกของของขวัญ1กล่องนะครับซึ่งเราจะแลกได้ทั้งหมด8ครั้งนะครับในทั้งหมดในวันกิจกรรมทั้งหมดนี้นะ เราสามารถมาแลกได้8ครั้งนะครับผมก็กดแลกเปลี่ยนไปเลยนะครับถ้าเรามีอย่างละ1แล้วนะ นี่เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้เลยนะครับผมในของรางวัลตรงนี้เนี่ยการันตีคือเราจะได้ Primo Gem แน่ๆ60 อันนะครับส่วน3ชิ้นด้านหลังเนี่ยเราจะสุ่มนะครับว่าจะได้เป็นใบ Up EXP เป็นแร่หรือว่าจะเป็นเงินนะครับผม1ใน3อย่างนี้นะครับสุ่มนะเมื่อสักครู่ผมได้เป็นแร่ไปนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเราแลกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีใบเหลืออยู่เห็นไหมนี่นะครับให้เรากดเข้ามาในหน้ากิจกรรมแบบนี้นะเราสามารถนำใบพวกนี้เนี่ยไปแลกกับเพื่อนได้นะครับผม ให้กดตรงแลกเปลี่ยนรูปถ่ายตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่าเพื่อนแต่ละคนมีใบไหนอยู่เกินแล้วก็ขาดใบไหนอย่างนี้นะครับผม แต่ผมแนะนำว่ารอให้ กิจกรรมหมดก่อนก็ได้ครับผมว่าไปถ่ายให้มันครบทุกวันก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ทันจริงๆแล้วเราไม่ได้จริงๆค่อยไปขอแลกไปหาแลกกันเอานะครับผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการถ่ายรูปนะสำหรับวันอื่นๆเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นโทนสีอะไรส่วนวันนี้โทนสีแดงก็ประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำกันแค่นี้ละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับ บ๊ายบายครับผม